คือคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า INSPIRATIVE แม่งคือวงรุ่นใหญ่ค่าตัวแพงจับต้องยาก
มันเคยมีแบบ สถานศึกษาบ้างอะไรบ้างเงี้ยที่
เออ
ปกติเราอยากไปอยู่แล้วเพราะว่าจะไปเหมือนสร้างฐานแฟนใหม่ๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วแบบน้องติดต่อมาแล้ว
อืม อืม เด็กๆติดต่อพี่มาเอง
ติดต่อเลยแล้วบอกจะจัดงานในโรงเรียน
อืม อืม
แล้วเขาถาม rate
อืม
<coughs> เราก็บอกว่าโรงเรียนใช่ไหมแบบอยากไปฟรีก็ไปหรือว่าให้แค่ค่ารถก็ยังได้เลยเพราะว่าอยากไปอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพี่บอกค่าตัวเต็มพี่มาก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวไปเข้าที่ประชุมก่อน
อืม
ก็เลยให้ rate card จริงๆไป rate card ของเราไปแล้วก็บอกว่าอย่าลืมนะบอกที่ประชุมว่าเท่าไหร่ก็ไปฟรีก็ไปเพราะว่าอยากไป
ของเราไปอืม เพราะเราอยากเล่นอืม
แบบผ่านสักอาทิตย์สองอาทิตย์น้องมาพี่ที่ประชุมบอกว่าค่าตัวพี่แพงไปขอโทษนะครับ
แล้วที่พูดไปล่ะ
เออ
อะไรทำนอง
แล้วไม่ใช่ที่เดียวด้วยนะ
หรือเขาแค่เกรงใจพี่วะพี่
ใช่เขาเกรงใจก็เลยเนี่ยบอกว่าจ้างได้จ้างได้คุยได้
ส่วนใหญ่ พูดคุยดูมันตามความเหมาะสมของโรงเรียนสถานที่จำนวนคนที่มันจะมาดู
คุยได้
การได้ไปเจอแฟนเพลงคือเป็นสิ่งที่ดีมากๆมีนักศึกษานักเรียน คุยกันได้หมดเลยเพราะการไปเจอแฟนเพลงคือเป็นการ connect กันโดยตรงจริงๆอ่ะเลยฝากมาว่า จ้างเถอะครับ